กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้จะพาไปชม สิบ แสงประหลาดที่เกิดบนท้องฟ้า และยังหาคำอธิบายไม่ได้ครับ สำหรับ สิบ เหตุการณ์นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแสงแปลกๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ บางเรื่องราวก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ลองไปชมกันว่าแสงเหล่านี้จะประหลาดแค่ไหนกันครับ มาดูแสงที่หนึ่งเสาลำแสงประหลาดที่เมืองซิกุนดาประเทศลัตเวีย ในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า ซึ่งยังหาคำอธิบายได้อย่างแน่ชัดไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ว่าอาจเป็นผลึกน้ำแข็งในอากาศ หรืออาจเป็นแสงสะท้อนจากไฟบนถนนนั่นเอง ต่อมาแสงที่สองแสงประหลาดหรือเมฆที่คูคดเคี้ยวนี้เกิดขึ้นที่ไซบีเรียเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ หลายคนคิดว่ามันอาจเกิดจากจรวดครับ แต่ก็ยังไม่มีใครอธิบายได้อย่างแน่ชัดจริงๆว่ามันคืออะไร ถัดมาแสงที่สามเสาลำแสงอีกหนึ่งแห่งเกิดขึ้นทางตอนใต้ของรัฐออนทาริโอแคนาดา เกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา ถัดมาแสงที่สี่ครับ แสงที่ดูแล้วชวนงงนี้เกิดที่ประเทศนอร์เวย์ในเดือนธันวาคมปี สองพันเก้า ทางอุตุนิยมวิทยาของนอร์เวย์ไม่สามารถระบุที่มาของมันได้ครับ แต่คาดว่าอาจมีสาเหตุมาจากการปล่อยจรวดของรัสเซีย แต่สถานทูตรัสเซียบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ถัดมาที่แสงที่ห้า วงแสงประหลาดเหนือน่านฟ้ามอสโก ในเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า มีผู้คนหลายพันเห็นและถ่ายวิดีโอไว้ได้ โดยมันมีลักษณะเป็นวงแหวนคล้ายๆกับ ยู เอฟ โอ ขนาดมหึมา ซ่อนตัวอยู่ในก้อนเมฆครับ และแสงที่หกลำแสงประหลาดเหนือสนามบินเซียวซาน มีผู้คนเห็นนับพัน เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสิบ เรื่องนี้ออกข่าวทีวีโด่งดังไปทั่วประเทศจีน และส่งผลให้ต้องปิดสนามบินในช่วงเวลานั้นอีกด้วยครับ ถัดมาลำแสงที่เจ็ดลูกบอลแสงประหลาดลอยจากท้องฟ้ามาอยู่เหนือมัสยิดอันอัคซา เมืองเยรูซาเล็ม หลังจากนั้นไม่นานมันก็กระพริบแสงออกมาและพุ่งกลับทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว มีคนนับพันเห็นและคลิปอีกนับสิบที่ถ่ายเหตุการณ์นี้ไว้ได้ แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่และถัดมาแสงที่แปด แมงกระพรุนแสงสีเขียวที่ถูกถ่ายไว้ได้พร้อมกับแสงเหนือที่ประเทศนอร์เวย์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบ หลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นแสงที่สะท้อนจากดาวเทียมก็เป็นได้ครับ แสงที่เก้า แสงประหลาดสีรุ้งแห่งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนมณฑลสีฉวน ประเทศจีนในปี สองพันแปด ลักษณะของมันอาจไม่ประหลาดเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือแสงนี้เกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่แค่ สามสิบ นาที ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ เจ็ดหมื่น คนครับ แสงสุดท้ายแสงที่สิบ แสงประหลาดที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ประเทศไทย เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมาก และมีผู้ที่พบเห็นแสงประหลาดเหนือเขากะลาอยู่บ่อยครั้ง บางคนก็ว่าเป็น ยู เอฟ โอ บางคนก็เชื่อว่าเป็นประตูมิติที่มนุษย์ต่างดาวใช้เดินทางมายังโลก แต่ก็ยังไม่มีใครที่หาคำตอบได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ และนอกจาก สิบ แสงประหลาดนี้ครับ ยังมีแสงประหลาดถูกพบใกล้สถานีอวกาศนานาชาติอีกด้วย สถานีอวกาศนานาชาติครับ ถือเป็นอีกก้าวประวัติศาสตร์ที่สำคัญของมวลมนุษยชาติ ด้วยเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์นี้ทำให้เราได้เห็นอะไรต่างๆ ทั้งบนผิวโลกและในอวกาศ ในสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยได้เห็นมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งประหลาดที่อธิบายไม่ได้ หรือ ยู เอฟ โอ อย่างเช่นลำแสงประหลาดที่ดูเหมือนจะมาจากยานอวกาศ หรือ ยู เอฟ โอ บางสิ่งบางอย่างที่ดูไม่เหมือนสิ่งปกติทั่วไป ปรากฏอยู่ใกล้กับสถานีอวกาศนานาชาติ ในขณะที่กำลังโคจรรอบโลก ซึ่งภาพดังกล่าวปรากฏอยู่ไม่กี่นาที ก่อนที่ทางสถานีจะตัดภาพออกไป ยิ่งทำให้เรื่องนี้เป็นที่น่าสงสัยอย่างมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สถานีอวกาศนานาชาติจับภาพวัตถุประหลาดได้ แต่ก่อนหน้านี้มีอีกหลายครั้ง ตั้งแต่มีการปล่อยสถานีอวกาศให้โคจรรอบโลก ก็มีการพบวัตถุประหลาดปรากฏอยู่เหนือโลกของเราด้วยเช่นกัน ก็คงต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตครับว่ามนุษย์เราคงได้รู้ได้เห็นอะไรมากขึ้นก็เป็นได้ นอกจากนี้ครับยังมีแสงลึกลับที่ภูเขาบราวน์ปริศนาที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ปริศนาที่มีมาเกือบ หนึ่งร้อย ปีนี้ อยู่ในบริเวณป่าลึกที่ปกคลุมภูเขาบราวน์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนา เรื่องราวมันเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เมื่อชาวประมงคนหนึ่งรายงานว่าได้พบเห็นแสงลึกลับสีแดงเหนือเส้นขอบฟ้าทุกคืน และตั้งแต่นั้นมาก็มีรายงานการพบเห็นแสงไฟประหลาดนี้นับไม่ถ้วน โดยที่ไม่มีใครทราบที่มาที่ไปเหมือนกันว่าแสงไฟประหลาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากที่เรื่องราวของแสงปริศนาถูกแพร่กระจายออกไปครับ มีนักวิทยาศาสตร์มากมายที่เดินทางมาเพื่อพิสูจน์ที่มาของแสงที่นี่ บางก็เชื่อว่ามันสะท้อนมาจากกระจกรถยนต์หรือรถไฟ หรือบางคนก็เชื่อว่ามันอาจเกิดจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เกินกว่าที่มนุษย์จะหาคำตอบได้ ว่ากันว่าช่วงที่สามารถเห็นแสงไฟที่ดีที่สุด ก็คือช่วงเดือนกันยายน จนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ซึ่งการเกิดแสงไฟในช่วงนี้จะค่อนข้างถี่มาก จนเกือบทุกคืนเลยทีเดียว นอกจากนั้นทีมงาน National Geographic ยังเคยเข้าไปค้นหาความจริงของแสงลึกลับนี้ โดยพวกเขาได้แบ่งทีมสำรวจออกเป็น สาม ทีม ประจำอยู่ สาม สถานี เพื่อถ่ายภาพไฟประหลาดนี้ในมุมที่แตกต่างกัน และใช้กล้องอินฟราเรดจับภาพในที่มืด ในช่วงแรกพวกเขาพบแสงไฟประหลาดปรากฏขึ้นโดยหนึ่งในทีมสำรวจได้ใช้ laser pointer ชี้เพื่อให้ทีมอื่นเห็นแหล่งกำเนิดแสง แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้นเองก็มีแสงประหลาดปรากฏขึ้นอีกจุด ซึ่งดูแปลกกว่าอันแรกอย่างเห็นได้ชัด เพราะมันมีสีน้ำเงินและวูบวาบไปมาสักพักก่อนที่จะหายไปในพริบตา แสงเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ของ National Geographic ยังอึ้งไปตามๆกันครับสรุปแล้วปริศนานี้ก็ยังอยู่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าแสงประหลาดนี้มันคืออะไร มันมาจากไหน ใครเป็นผู้สร้างแสงประหลาดเหล่านี้ขึ้นมากันแน่ แล้วคุณล่ะคิดว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง ถัดมาที่เรื่องราวของนักบินอวกาศจับภาพแสงเหนือที่เด่นชัดหลังเปลวสุริยะปะทะโลกครับ เปลวสุริยะคือการระเบิดครั้งใหญ่ในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ครับ จนเกิดเป็นพลังในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกือบทุกย่านความถี่และอาจส่งผลต่อระบบพลังงานและโทรคมนาคมบนโลกอย่างใหญ่หลวงได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สร้างปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามได้เช่นกัน ซึ่งที่ผ่านมาโทมัส เฟสเควตนักบินอวกาศจากองค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ ได้โพสต์ภาพถ่ายที่น่าทึ่งลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา แสดงให้เห็นถึงแสงออโรราหรือแสงเหนือรูปวงแหวนจากนอกอวกาศอย่างชัดเจน เรากำลังถูกเยียวยาโดยแสงเหนือที่รุนแรงที่สุดในภารกิจของเราทั้งหมด เหนืออเมริกาเหนือและแคนาดา โทมัสกล่าว ยอดแหลมที่อัศจรรย์สูงกว่าวงโคจรของเรา และเราบินอยู่เหนือศูนย์กลางของวงแหวน มันเป็นคลื่นที่รวดเร็วและสั่นไหวไปทั่ว สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้คืออนุภาคที่มีประจุสูง ซึ่งระเบิดมาจากดวงอาทิตย์ เดินทางข้ามความว่างเปล่าของอวกาศ ชนเข้ากับสนามแม่เหล็กโลก และเปลี่ยนเส้นทางไปยังขั้วโลกเหนือของโลกเรา เมื่อพวกมันไปถึงสนามแม่เหล็กของโลกเรา อนุภาคจะมีปฏิกิริยากับอะตอมในชั้นบรรยากาศของโลก และปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงครับ นี่คือเรื่องราวของแสงประหลาดที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ